มาดูกันที่งานวาไรตี้การกุศลความรักความอบอุ่นในครอบครัวเป็นรั้วป้องกันยาเสพติดนะคะ กิจกรรมครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการหารายได้สมทบเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือสถานพินิจของจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ห้องราชาวดีโรงแรมโกลเด้นซิตี้นายสังเวียนสุขโขประธานคณะกรรมการสงเคราะห์สำหรับสถานพินิจจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในงานวาไรตี้การกุศลความรักความอบอุ่นในครอบครัวเป็นรั้วป้องกันยาเสพติดโดยคณะกรรมการสงเคราะห์สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรีได้จัดกิจกรรมพิเศษดังกล่าวขึ้นโดยมีการแสดงทอล์กโชว์จากพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณานักพูดฝีปากเอกและการแสดงของเด็กๆและเยาวชนของสถานพินิจจังหวัดราชบุรีทั้งนี้เป็นการหารายได้สมทบเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือสถานพินิจจังหวัดราชบุรีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนตามวัตถุประสงค์ของกองทุนนำไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ที่ยังขาดแคลนและซ่อมบำรุงส่วนที่ชำรุดด้วย
เช้าขึ้นมาแค่แวกตั้งแต่นั้นมาได้สมญานามว่าเป็นพระไม่มีน้ำยาครับ แกได้น้ำจีนมาอย่างเดียวนะปาสวดเอาน้ำจีนถวายพระมหากิติสังวัตโธครับ แล้วเอาน้ำยาไปถวายให้พระวัดมหาธาตุแล้วคนเราคิดดีไม่พอมันมีส